วัสดีจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มื้อนี้ยายไปเลาะทงหน้ามาค่ะ พี่น้องไปเลาะทงแถวสาทรแถวสีลมมาค่ะ แถวเส้นหลุยเฮานะคะ แถวนั้นก็มีทงหน้าด้วยค่ะ เห็นเหลืองๆอยู่นี่ก็คือ ดอกสโนค่ะ ลงทงลงทาไปหาเก็บดอกสโนคือกันพี่น้อง แถวสาทรนะคะทงหน้าค่ะ <laughs> เว้าคำๆนะพี่น้องเด้อแถวสาทรนั่นบ่มีดอกค่ะ แต่ว่ายายเว้าคำๆตลกเฮฮานะคะ เลาะทงเลาะทาค่ะเห็นพี่เห็นน้องเขาเลาะยายก็อยากเลาะทงค่ะยายเป็นเลาะทงหน้ามาได้ดอกสโนมาค่ะ และเก็บผักบุ้งมาพร้อมค่ะพี่น้องผักบุ้งหน้าเฮานี่ล่ะค่ะนี่ เกิดตามอัน หัวค่ะ งามงามค่ะมันถือฝนนะคะ มองยายเฮ็ดงานค่ะ แถวสาทรค่ะพี่น้อง <laughs> ไปเลาะทงมา <laughs> ได้ดอกสโนมายายก็สิมาผัดกระเทียมกระเทียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกสโน อันนี้คือยายบ่ทันได้เด็ดเด้อค่ะนี่ยายบ่ทันได้เอาออกจากกันนี่มันงามงามพี่น้องนี่งามอีหลีนี่ เลาะทง เห็นพี่เห็นน้องเขาเลาะยายก็อยากเลาะแม่นบ่พี่น้องว่าบ่อืมอยู่กรุงเทพยายก็เดินเลาะทงคือกัน <laughs> เลาะทงคอนกรีตค่ะพี่น้องแถวสาทร <laughs> แถวสาทรน่ะมีแต่คอนกรีตค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่เลาะทงมากค่ะ เก็บดอกสโนอันนี้เว้าตามความจริงนะพี่น้องยายเก็บมาแต่สาทรเด้อค่ะนี่ หลังบริษัทโรงงานนะเขาเจ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าพอดีเกิดต้นสโนเขาเจ้าจงไว้ค่ะยายก็เลยเลาะไปเก็บมาค่ะ อยากกินนี่ยายตำน้ำพริกกะปิไว้พี่น้อง ตำกะปิน้ำพริกค่ะอ่าเห็นบอลินรั่วละน้ำพริกกะปิไว้ถ้วยบักใหญ่ค่ะมื้อนี้ยายสิ อันพัดดอกสโนค่ะพี่น้องกินแบบจังสี่ล่ะค่ะ พัดดอกสโนใส่น้ำมัน นะคะ ใส่กระเทียมเฮานี่ล่ะค่ะใส่น้ำมันหอยนี่ล่ะค่ะ ที่แรกอันยายว่าสิเจียวใส่ไข่ ตอนนี้มันยุ่งยากยายก็สิพัดเอาละค่ะนะคะ แล้วก็สิลวกอันนี้ ลวกผักบุ้งเฮาค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักบุ้งหน้าเฮาเด้อค่ะนี่งามคักนี่ยายไปเก็บมา ได้หลายหลายค่ะ นี่ยายอัน แบ่งออกมายายสิลวกกินนะคะ งามค่ะพี่น้องพุ่นนะ ยอดมีแต่ยอดงามๆเลาะทงหน้าแถวสาทร <laughs> ไผบ่เคยไผบ่เคยไปก็ไปเลาะน้ำยายได้อค่ะ <laughs> เลาะทงเลาะทาค่ะพี่น้องเลาะทงนั่นบีเบอร์กับเฮาล่ะบีเบอร์หัวเลาะยาย <laughs> ยายไปเลาะทงมาทงหน้าแถวสาทร <laughs> มีแต่สถานีรถไฟฟ้าล่ะพี่น้องเอ้ยแถวนั้นเนาะ <laughs> แถวสุรศักดิ์แถวอันช่องนนทรี <laughs> สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะนะคะมากินบ้านยายด้วยค่ะตำน้ำพริกกะปิ เนี่ยถ้วยบักใหญ่ค่ะน้ำพริกกะปิ แซ่บแซ่บพี่น้องน้ำพริกกะปินี่ยายนี่มันสิเป็นสีนี่ยายเอาเป็น นั่นกะปินั่นเอาเป็น ขัวซะก่อนนะคะ มันก็เลยเป็นสีนี่ค่ะให้มันสุกนะคะ มามาจะยายสิพัดดอกสโนสู่พี่สู่น้องกินค่ะ พี่น้องจังมากินน้ำยายนะคะ ยายสิพัดดอกสโนค่ะพี่น้องเดี๋ยวใส่กระเทียมลงไปกันด้วยค่ะ กระเทียมหอมๆก่อนมาใส่น้ำมันหลายด้วยค่ะ ใส่น้ำมันหน่อยๆผัดดอกสโหนกินกับน้ำพริกกะปิ ติ้ง <laughs> หวานกระเทียมลงไปกันพี่น้องมันกระเด็น <laughs> ดอกสโหนค่ะ ผัดดอกสโหนกินกับอัน น้ำพริกกะปิ อืมปุ๊บปับปุ๊บปับนี่เด้อค่ะพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยอ่ะเอาลงไปค่ะนี่ จะแซ่บบ่พี่น้องใส่ ซอสฝาเขียวลงไป โอ้ยหอมค่ะหอม หอมได้หอมดีค่ะโอ้ยหอมไปเลยพี่น้อง หอมค่ะพี่น้องจ้า นี่ โอ้ยหอมหอมหอม ผัดพอให้มันเข้ากันนิดนึงค่ะบ่ผัดเผ็ดหลาย กลับไปกลับมาพอแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ ยายบ่ผัดให้มันสุกหลายนะคะนี่ เรียบร้อยค่ะ ดอกสโหนผัดน้ำมันค่ะกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะมีลวกผักบุ้งค่ะพี่น้องแล้วก็มีต้มจืดนะคะต้มจืดมะระใส่ผักกาดดองนะคะนี่ยายตักมาถ้วยหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วก็ผัด ดอกสโหนค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องใส่แค่ซอสฝาเขียวนะคะแซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้ย่องเจ้าของนะคะ <laughs> หัวหล่อกันด้วยค่ะหัวหล่อนี่พอหล่อยังมันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะภูมิใจเจ้าของค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะน้ำพริกกะปิถ้วยน้อยๆยายแบ่งออกมากินอันยายตำไว้หลายๆเอาไว้จะกินหลายมื้อค่ะใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่าเราจะไม่เฮ็ดทุกมื้อมันก็บ่ไหวนะคะ นะคะมามาพี่น้องจ๋านะคะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วกับข้าวเย็นกับข้าวแลงยายหนูจ้าค่ะพี่น้องมีซ้ำนี่ละค่ะกินง่ายๆค่ะกินผักค่ะพี่น้องซดน้ำต้มจืดลงไปน้ำกับผักคือกันค่ะนะคะบ่เน้น อะหยังมากมายค่ะพี่น้องนะคะกินอาหารแบบแบบนี้ละค่ะแซ่บที่สุดแล้วนะคะ ทุกอย่างปลอดสารค่ะยายเก็บมาจากท้องนาแถวสาทรนะคะพี่น้องจ้าไปแล้วค่ะคลิปนี้ก็ได้ยายขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะทุกกำลังแรงใจค่ะพี่น้องเออเบาชัดชัดก่อนค่ะรู้สึกว่าปากมันลิ้นมันรั่วในนิดนึงนะคะทุกคอมเมนต์ดีๆที่มอบให้ยายหนูจ้า Channel ด้วยค่ะพี่น้องจ้านะคะเดี๋ยวบ้านใดยาย บ่ได้ไปหาเดี๋ยวยายก็สิไปแวะไปกินข้าวนำเด้อพี่น้องจ๋านะคะขอบคุณสำหรับการติดตามอีกที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ